ของชำร่วยสุดปัง คัพเค้กผ้าขนหนู พับตามได้ง่ายๆเลยค่ะ พับผ้าขึ้นไปให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จับปลายสามเหลี่ยมพับลงมาและพับขึ้นไปให้เป็นรูปนี้นะคะ จากนั้นเราพับครึ่งค่ะ แล้วก็ม้วนเข้ามานะคะ ม้วนเป็นแนวตรงเข้ามาจนสุดค่ะ ใส่ในถ้วยกระดาษปาเนตโทนค่ะ แล้วเราก็มาตกแต่งกันเลยค่ะ ใบไม้นะคะ มาพันเข้ากับก้านของดอกไม้ค่ะ จากนั้นเราก็เสียบเข้าไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ เก็บลวดใบไม้นิดนึงนะคะ เสียบลงไปค่ะ ทากาวร้อนลงไปค่ะ ติดสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ ลูกเชอรี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เก็บปลายลวดขึ้นมานิดนึงค่ะ จะได้ใส่ง่ายๆนะคะ ตัดหลอดกระดาษนะคะ ทำเป็นขนมโคลอนนะคะ ติดลงไปค่ะ ใส่ในถ้วยพลาสติกขนาด ห้า ออนซ์นะคะ แล้วก็ปิดฝาลงไปค่ะ เราก็จะสามารถทำของชำร่วยน่ารักแบบนี้แล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมแชร์เก็บไว้ทำตามจ้า